ทีนี้ไปดูเหตุนี้กันหน่อยเผอิญว่ามีคนจะไปลอยอัฐิหรือว่าลอยอังคารนั่นแหละค่ะปรากฏว่าคือเครื่องอ่ะมันพังพอพังก็ลอยเคว้งเก้งอยู่กลางน้ำเลยก็เลยต้องให้คนเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือดูว่าทุลักทุเลขนาดไหนค่ะ
ขึ้นได้หมดแล้วหรือยังไง
กำลังทยอยขึ้นเป็นยังไม่หมดเป็นกำลังทยอยขึ้นเรื่อย
ๆ ยี่สิบนี้ประสานตำรวจน้ำแล้วเจ็ดสืบสวนประสานตำรวจน้ำแล้ว แต่สรุปว่าให้ตำรวจน้ำออกไปนะเพราะผมมาสิบกับตำรวจน้ำ
ยี่สิบคนไงยี่สิบคนรับได้เนาะ
ให้ตำรวจน้ำออกไปเลยพี่ผมอยู่กับตำรวจน้ำ
ชาวบ้านยี่สิบคนเลยนะชายหญิงเด็กคนแก่มาหมดเลยนะฮะเออมาช่วยกันละค่ะในพื้นที่ของตำบลศรีเชียงใหม่ที่หนองคายคือเรือโยนไปลอยอังคารกลางแม่น้ำโขงปรากฏว่าเรือมันขัดข้องเขาบอกว่าเพลาหลุด
ครับ
เออจากนั้นบังคับเรือไม่ได้เลยแล้วก็ไปตามกระแสน้ำแต่ว่าเท่าที่เห็นภาพนี่คือช่วยขึ้นมาได้แล้วนะคะปลอดภัยทุกคน
อันนี้ยกมือ bye bye หรือบอกว่าไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
น่าจะอย่างหลัง
เออ
ตากแดดรอมานานทีนี้คุณอัญชลีหิรันธดานะคะคุณป้าวัยหกสิบหกค่ะบอกว่าไปกับครอบครัวยี่สิบคนเลยนะเครือญาติจ้างเรือเพื่อนำอัฐิของญาติมาลอยอังคารกลางลำโขงค่ะ แล้วเรือแล่นอยู่ดีๆก็เสียงหายไปเลยอ่ะดับเฉยเออบนเรือไม่มีชูชีพด้วย
น่ากลัว
น่ากลัวตั้งสติได้ดีว่ายังมีสัญญาณมือถือ
และช่วงนี้น้ำเยอะด้วยไง
จริงอะไรก็เกิดขึ้นได้นะวันๆโทรเลยค่ะหนึ่งเก้าหนึ่งโชคดีว่าคนขับเรือและทุกคนบนเรือมีสติดีนะคะนำพามาสู่บนฝั่งได้สำเร็จลองฟังดูค่ะ
ได้ได้ใส่ชูชีพกันไหม
ไม่ใส่ค่ะ
แล้วแล้วเรือเป็นไรครับ
เพลาขาดเพลาขาดเพลามัน
เพลาขาด
มันโชคดีที่เราไปเจอ เจอแพที่เขาดักปลาก็เลยได้
ก็คว้าไว้แล้วก็คุณตาแกสติดีเยี่ยมยอดเลย
มีมีใครได้รับอันตรายอะไรไหมครับ
ไม่มีค่ะมีแต่ตกใจก็คือกระดูกกระเดี่ยวอะไรดอกไม้อะไรก็ลงหมดแล้วก็มีแต่
โรยหมดแล้วครับ
ค่ะจะกลับจะกลับเข้าท่า
เครื่องยนต์มันอาจจะช่วงโควิดไม่ได้ออกใช้งานบ่อยมันก็เลย
แล้วก็มันคงนานคงไม่ได้สำรวจ
แต่ว่าเขาบอกว่าเรือลำนี้ไป ไปลอยอังคารแล้วครั้งหนึ่งแล้วขึ้นมารับเราไม่ใช่เหรอ แล้วของเราคือรอบสองของเรือ
ถามลุงคนขับดีกว่าโอ้โหนั่งชิลมากเลย ลุงรถลุงพังนะลุงลุงลุงอย่าหัวเราะลุง ลุงบอกว่าแหมก็อีกห้าเมตรเรือจะเทียบท่าอยู่แล้วว่าเพลามันดันหลุดซะอย่างนั้นบังคับเรือไม่ได้เลย <laughs> แล้วหัวเราะแก้เกอร์ด้วยนะหัวเราะแก้เกอร์ด้วยแล้วน้ำโขงไหลเชี่ยวด้วยนะคะพัดเรือลอยไปเรื่อยๆลอยไปเรื่อยๆลุงทำยังไงลุงทำไมไม่มีชูชีพ <laughs> หัวเราะแก้เกอร์เหมือนเดิมนะบทเรียนเลยค่ะลุงขาลุงต้องเตรียมชูชีพให้พร้อมเลยนะคะ
เอออันตรายนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรือโดยสารนะต้องเช็คสภาพเรือด้วย
ครับ
สภาพคนสภาพเรือต้องพร้อมนะคะถ้าเกิดอะไรขึ้นมาทีนี่มันแหมไม่ไหวเหมือนกันและแม่ๆทั้งนั้นเลยเห็นไหมเมื่อสักครู่จะขึ้นจะลงก็ลำบากนะคะ
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง